สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตำบักหุ่งใส่บักกอก อุตส่าห์ได้บักซื้อบักกอกมาจากร้านไทย เพราะว่าเพิ่งไปเห็น ซื้อมา มันบ่หอม มันอาจสิเป็นบักกอกแช่แข็ง แล้วมันเป็นบักกอกดิบ แม่นบักกอกดิบบ่บุค่ะ หน่วยบ่ใหญ่นะ แล้วบักหุ่งนี่ก็ซื้อมา ซื้อมาเป็นเดือนแล้วค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็นยังบ่เน่านะ แต่ว่ามันขูดบ่ได้ค่ะ ต้องเอาแช่น้ำ สังเกตเห็นเปลือกบักหุ่งก็สิบ่บ่เอาออกเบิดน่ะ เปลือกบักหุ่งเป็นยาเด้ค่ะ โอ้ยสิมีเสียงแทรกเข้ามาเด้อค่ะ มีเสียงลูกสาวหยอกแมวแทรกเข้ามา เปลือกบักหุ่งบ่ขม คือสิแม่นเฒ่าแล้วก็เลยกินบ่ขมบุค่ะ นู่นน่ะหน่วยบักกอก บักกอกคุมื้อมันคือหน่วยน้อยแท้น้อ เคยกินบักกอกหน่วยใหญ่ๆเท่าไข่เป็ดนี่ เวลากินตำบักหุ่งใส่บักกอกสมัยเป็นเด็กน้อยอะ กินยามใดเล็บนิ้วอะดำเลยเด้อค่ะ ออกเป็นสีม่วงๆ สีคือกะปินี่ มีตอนใหญ่นำเด้นี่ พู้นน่ะ เบิ่งดู <laughs> ตอนบักหุ่งค่ะ อยู่เมืองนี่บักหุ่งหลาย บักหุ่งหลายไปตลาดจีนตลาดแขกบักหุ่งบ่อึดค่ะ พู้นน่ะ เบิ่งหน่วยตำบักหุ่ง มีเสียงแมวนำเด้อค่ะ แล้วน้ำปลาแดกมันมันนัวเกินนัว บ่ต้องใส่ผงชูรสเลย นัวจนว่าเลี่ยนเด้อค่ะ น้ำปลาแดกต้มน่ะ จั่งใดมันก็บ่คือที่เราต้มเอาเอง คนคนอยู่นี่สิบ่ได้กลิ่นหอม บ่ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาแดกเลย บ่ได้ฮอดกลิ่นบักกอก ได้ตั้งแต่กลิ่นกระเทียม มันเป็นกลิ่นจั่งใดบุ ก็ต้องกินค่ะ แต่ว่าแซ่บอยู่เดะล่ะค่ะ โอ้ย เพิ่น เพิ่นใส่ผงชูรสหลายอีหลีเดะค่ะ ในน้ำต้มปลาแดกน่ะ สิกินกับข้าวเหนียว กับไข่ต้ม กับกุ้งแห้ง เป็นกุ้งฝอยซื้อมาจากตลาดจีนแล้วเอามาอบ อบให้กรอบเลยเดะค่ะ เป็นกุ้งฝอยตัวน้อยๆ กับปลาหมึกน้อยๆ เท่า เท่าปลายข้อมือนิ้วก้อยอะ น้อยๆ อู้ย เค็มปานว่าเกลือเอาโลดปลาหมึกอันนั้นน่ะค่ะ แพงนำ แพงนำค่ะ สิไปกินเด้บาดนี้ แม่นสิมีเปลือกบักหุ่งก็บ่ขม เป็นยานำค่ะ ไปเทใส่จานกินก่อนบาดนี้ค่ะ